ผมจะทายสมุนไพรให้ผ่อ อันนี้ผมว่า ไอ้ปัดบอกเนี่ยต้นโด่ไม่รู้ล้มนะ เอ้ย อย่าไปกึ๊ดไปตังลามกเนาะ มันแปลว่าขนาดมันแห้งต๋ายแล้วมันก็ตึงบ่ยุบบ่ครับ <laughs> มันก็ตั้งอยู่แห้งๆ ต๋ายอยู่อย่างนั้นได้นะ <laughs> อันนี้ก็เป๋นมุกเอาม่วนมาได้เนาะ ครับ นี่ก็มีนักเลยนะครับนี่ เนี่ย อยู่ตรงนี้แม่นหมดเลย มัน มันบ่ตันแตงยอดนี่มันก่ำลังจะออกดอกนะครับ ออกดอกออกหน่วยนะ มันก็แผ่ตรงนี้นะครับ ในป่าเนี่ยมันมียาหลายอย่าง นี่เฮาหันตังหน้าไปนี่ก็เป๋นหัวละแอนป่า หรือว่าคนไทยเปิ้นก็ฮ้องว่าอะหยังก็ <laughs> อันนี้ต้นตองสาด ตองสาดนักขนาดครับ กระชาย กระชายเนี่ยนะ เว้นว่ายมาดูกระชายป่าครับ ผมให้ดู ดูหัวมันหน่อยเนาะ ขออภัยเน่อ ลก ขอลกหื้อผ่อเป๋นตั๋วอย่างได้ โอ้ อันนี้ลกบ่ได้ เดี๋ยว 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 กระชายป่า ขอลกต้นตี้มัน มันอ่อนหน่อยนะ อุ้ย มันต้นตี้มันบ่ บ่ติดแน่น โอ้ บ่ได้ กระชายป่า มันมีเปลือกเปเต๋อครับ นี่ โอ้ นี่ฮะ กระชายป่า อันนี้หัว มันก็บ่ค่อยมีหัวนักเนาะ นี่มีหัวนึ่งหื้อหัน นี่ครับ ต้นกระชายป่า ฝังไว้อย่างเก่า ฝังไว้อย่างเก่า ลกเปิ้นบ่ผ่อแล้วฝังไว้อย่างเก่า คลิปอาจจะนักหน่อยนะครับ จุกๆ จิกๆ กั๋นไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเนาะ มีอย่างตี้แปลกๆ ใหม่ๆ ตี้เฮาบ่เคยฮู้จักก็จะถ่ายกั๋นไปครับ